แล้ววันนี้เรามาจัด Re-Wedding ยืนยันว่าเราแต่งงานกันมาแล้ว สี่สิบห้า ปี
ยังไงพ่อไหวไหม
นะ
ไหวไหม
นี่สบายสบาย
ไหวไหมไม่ได้หมายถึงถ่ายรูปนะว่ายังอยู่กันต่อไปเนี่ยไหวไหม เออย่อเดี๋ยวนะเคลียร์ก่อนพวกพวกข่าวว่า
สูงไป สูงเขาไม่ดี
เธอ compose เนี่ยมันต้องดูไวด้วย
สวัสดีค่ะเกษียณสำราญค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญซึ่งไม่ต้องจ่ายค่าตัว
อ้าวมีด้วยเหรอครับ
ก็เอาคนในบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
อันเด่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
คุณพ่อค่ะพ่อตู่พ่อตู่
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
นี่ปกติเขาจะไม่ปรากฏตัวที่ไหนง่ายๆนะเขาอยู่ในถ้ำของเขา
ใช่ เขา
เออ
เขาบอกว่า
จะไม่ออกสื่อคนนี้จะไม่ออกสื่อ
ครับครับครับไหนมาทำอะไรกันมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ก็มาอะไรเขาเรียกรายการอะไรเกษียณสำราญอะไรไม่รู้เรื่องกันอ่ะจะมา
ใช่ใช่ฮะ
ใช่แล้วมาพ่อมาเกษียณสำราญแต่วันนี้เราจะมา
ทำอะไรมั่งอ่ะ เออ อะไรแต่ดิ้งดิ้งเลย
มาถ่าย
อ๋อกินพุดดิ้ง
อ๋อไม่ใช่
แหมสฮาเลยครับคือเมื่อก่อนเอาย้อนไปสมัยที่แต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับต้องถามแม่
<laughs>
สามสิบห้า
เรื่องเดียวนี้อย่าไปถามผู้ชายนะถามผู้ชายพังทุกคนมนุษย์ผู้ชายเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อทำมาหากินเพื่อดูแลครอบครัวสิ่งปลูกสร้างไม่ได้เอาไว้จำวันสำคัญ แต่งงานกันมาประมาณกี่ปีนะครับ
ประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าปีละ
สามสิบห้าปีและคบกันมาก่อนหน้าจะแต่งงานล่ะครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีนะสิริรวมผมให้ตัวเลขกลมๆก็ประมาณสี่สิบห้าปีประมาณนี้โดยประมาณอาจจะบวกลบนิดหน่อยตอนเมื่อเมื่อก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ยมันมีกระบวนการใช่ไหมฮะที่ต้องไปซื้อแพ็กเกจถ่ายรูป
ประมาณ อ๋อไม่มีไม่มีแค่จัดเลี้ยงมั่นอะไรเงี้ยประเพณีไทยช่วงเช้าแล้วก็เลี้ยงช่วงเย็นก็เหมือนแบบปัจจุบัน
ไม่มี
แล้วเวลาผมดูรูปนะอัลบั้มรูปเมื่อก่อนรูปแต่งงานเนี่ย ก็จะแบบรีบๆคือเหมือนไม่ไม่ไม่มีเซตอะไรถ่ายใช่ไหมก็จะเป็นแบบยืนรับแขกเหนื่อยๆแล้วก็หันมาแล้วหันมายิ้มกับกล้องฟิล์มหน่อย
ใช่ ใช่
จริงหรือไม่ที่คุณม้าอรนภากฤษฎีแต่งหน้าให้คุณแม่ตอนวันแต่งงานเชียว
ใช่ใช่พี่ม้าเป็นคนแต่งหน้าทำผมอ่ะ
พี่ม้าเลยเหรอฮะ โอ้
แต่งฮะ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อสี่สิบห้าปีก่อนพี่ม้าก็น่าจะยังแข็งแกร่งแล้ววันนี้เรามาจัด Re-Wedding ก็ถ่ายรูปสำหรับการ
Pre-wedding
ประกอบการยืนยันว่าเราแต่งงานกันมาแล้วสี่สิบห้าปี เพื่อเป็นที่ประทับใจกัน
ยังไงพ่อไหวไหม
นะ
ไหวไหม
นี่สบายสบาย
ไหวไหมไม่ได้หมายถึงถ่ายรูปนะว่ายังอยู่กันต่อไปเนี่ยไหวไหม
สบายสบาย
ฮะ
ไม่เขาไม่ชอบกล้อง
ไม่ไม่ชอบถ่ายรูป
ไม่ชอบถ่ายรูป
อืมส่วนแม่นี่ชอบถ่ายรูป
โอ้โห
ไม่ชอบ
พ่อพ่อ
พอ พอ
พ่อจำกัดความว่าอะไรนะฮะ
เออ
บ้าบ้ารูปจบกระดาษ
เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้ารูปจูบกระดาษอันนี้คือผมงงเลยว่ามันคืออะไรต้องถามถึงต้องถามพ่อเลย
ไม่แม่ชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายคือชอบเป็นคนถือกล้อง
เป็นคนไม่เป็นคนเป็นคนถูกถ่ายชอบถ่ายรูปแต่เขาอะชอบขอสมัยก่อนอะขอไปเก็บเนี่ยลงรูปจูบกระดาษเออ
หรือเป็นคนถูกถ่าย อ่า ครับ ขอรูป อ๋อ ถ้าเป็นสมัยโบราณนะครับมันจะไม่ได้มีหรอกว่าการส่งไลน์ส่งอะไรหากันเนี่ยก็ต้องขอภาพเอาไว้คั่นตำรา
ไม่มี ใช่
บ้า เออเอาเอา
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วตำราก็ออนไลน์หมดแล้วนะครับดังนั้นนี่คือเราจะถ่ายกันแบบสบายๆแล้วกันไม่
เออ
อืม
ต้องมาเปลี่ยนชุดสูทแต่งงแต่งงานเขินก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์อ่าอันนี้ก็เราก็ใส่เสื้อยืดนี่แหละเสื้อเกษียณสำราญก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรเปลี่ยนอีกสักชุดหนึ่ง
ดีค่ะ โอเค
อืม
โอเค
ได้ไหมครับบรรยากาศสวนๆนี่แหละเขากำลังฮิตกัน
โอเคโอเค
ฮะไปเลยครับลุยเลยครับแล้วซึ่งคนถ่ายนี่ผมเอง ไปเลย ซึ่งวันนี้นะครับทีมงานที่ผมเตรียมมาถ่าย Re-Wedding เนี่ยก็จะมีช่างภาพหนึ่งคนก็คือผมเองแล้วก็คือปกติผมเคยเห็นเวลาเขาขายแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีคนบิวคนที่จะทำหน้าที่นี้ดีที่สุดนะครับน้องอังนะครับหรือคุณยายร่องแก้มนะครับแต่น้องอังสั่งสั่งหน่อยมานี่อยู่ข้างๆพี่เลยเพราะไม่ได้เสื้อคุณว่านไปเรื่อยอยู่แล้วคุณอยู่ในองค์กรได้เดี๋ยวคุณอันนี้พ่ออันนี้แม่นี่น้องอังนะครับ Re-Wedding เขาแต่งงานมาสี่สิบห้าปี brief ก่อนสี่สิบห้าปีแล้ว
สี่สิบห้าปี
ใช่คือเป้าประสงค์ก็คือว่าแต่งอีกกี่หมื่นครั้งก็ยังเป็นเธอดังนั้นเนี่ยมันจะแบบไม่ต้องหวานมากเพราะว่าความหวานเนี่ยมันเสถียรแล้วมันซึมเข้าไปในมันสันดาบเข้าไปในสายเลือดอยู่แล้วเราเริ่มตรงนี้ก่อนได้ไหมลองแบบ warm warm เลนก่อนอ่าจะแบบให้พ่อมองไหนให้แม่มองไหนอังแล้วเป็นคนโค้ชนะ
คุณพ่อคุณพ่อมองคุณแม่หน่อยค่ะอ่ายิ้ม
สุดท้ายครับหนึ่งสองชิงช้า
ชิงช้าด้วยค่ะไปค่ะ
<laughs> โอ้แนะนำเป็นทัวร์จีนเลยนะครับ
คุณพ่อลองเอามือวางที่ไหล่คุณแม่ค่ะอ่า คุณพ่อย่อตัวนิดนึง
เออย่อเดี๋ยวนะเคลียร์ก่อนคือ
เขาไม่ดี
พวกพวกเข่าพวก คือ compose เนี่ยมันต้องดูไวด้วยขนลุกครับขนลุกครับสามภาพสุดท้ายครับหนึ่งสองดีมากครับ พ่อลงมายืนข้างๆได้ไหมครับถ่ายบัตรประชาชนเลยครับ ดีครับอ่าแม่จัดระบบก่อนนะครับโอเคครับหนึ่งสองดี ไม่น่าเชื่อ หนึ่งสองดีมาก อ่าชนชนชนขอทางนี้หน่อยนะครับไม่ต้องหันตามนะครับหันหน้ามาอย่างเดียวพอปลุกความเป็นวัยทองในตัวคุณ ชี้ขึ้นดิชี้ขึ้น โอเคสุดท้ายของเซตนี้ครับหนึ่งสองดีครับโอเคดูดีฮะดีมากเลยใช้ไปก่อนนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างโน้นอย่างไงคอนเซปต์เอ่อไม่ต้องไปขอนะครับหนีตามไปเลยนะ ใช่ครับผมเอามองหน้ากันหน่อยหนึ่งรูปน่ารักอีกทีครับอ่าเอาบังเอิญมองหน้าอีกทีนึงครับโอ้โหขนลุกครับ
เอาเอาถอดแว่นหรือใส่แว่น
ใส่ก็ได้ครับ
ใส่ไปเลย
ถอดแล้วดูหนุ่มไปหน่อยอ่าใส่ก็ดูเหมือนสไตล์พี่เออนันต์บุญนาคนิดนึง
โอ้โฮเหมือนกับโลกสว่างเลยใส่เข้าไปแล้ว <chuckles>
โอเคนะครับไปนะครับว่า
ก็เอง
ชื่อน่ารัก
วันนี้เราถ่ายรูปแบบมีเรื่องราวบ้างดีไหมคะ
เรื่องอะไรล่ะครับจะหาเรื่องกันเห
ยังไงจ๊ะ
คุณแม่เป็นขายดอกไม้แล้วคุณพ่อมาซื้อคุณพ่อคุณพ่อออกมาด้านหน้าเลยค่ะ
รอครับ <chuckles> โอ้โฮ
อ๋อกระเช้าเป็นกระเช้าเลยเหรอ
อาจะไปบ้าน บ้านเพื่อนเขาจะเปิด
โอ้โหพี่แอด
ร้าน อะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องราวอ้าว
อย่างเงี้ย โอเคไหมเนี่ย
เอาดูนะครับใจเย็นนะครับนะครับนะครับ
หันขวาหน่อยหันไปทาง
เท่า เท่าไรเนี่ย เท่าไร
สองร้อยพอ
โอ้โฮ ถูกมากเลยเนี่ย <chuckles> ใช่ไหม เลย
มอง
<chuckles>
ดีเลยเลยสุดท้ายครับหนึ่งสองสามดี
โอเค
คราวนี้พ่อระวังต้นไม้บังหน้าครับหาช่อง
พ่อมานั่งมันจะดูเตี้ย
อ่าสายโบ๊ะ
กอดกันบ้างดีไหมคะ
อ่
กอดกันกอดกันแน่น
เค
า
ๆเลยค่ะตรงนี้
ดีครับไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับดีครับโอ้ยเฉียบครับเฉียบครับ ไปเรื่อยๆนะครับพี่อาร์มพี่อาร์ม
อุ้ยเรื่องนี้ง่าย
สบาย
หอมทุกวัน
ขอบคุณสถานที่ด้วย Sweet Sense Garden อยากจะมาถ่ายรูปสวยๆ หรือว่าจะมาถ่ายแบบเป็นสตูดิโอเล็กๆ ตรงนี้ฉากเชิงอะไรเขามีเตรียมให้นะ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวรูปเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ สามภาพจากทั้งหมด สามร้อย ภาพที่เหลือต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
โอเค
นะครับ เดี๋ยวอัดเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้หมดเลย อยากได้เป็นแบบอัดเป็นกระดาษหรือใส่เอ่อ
ได้
ยู เอส บี
เอาไงดี
เอาเป็นแบบ วอลเป
Google Drive โอเค อ่ะคุณแม่ปิดรายการเลยวันนี้
ขอบคุณนะคะพ่อขอบคุณมากอืมอืม
ครับ โอ้
ฮันแน
โฮ
ขอบคุณมากฝากติดตามเกษียณสำราญด้วยนะคะ
ครับ
เอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เอ่อ
เอา พ่อฝากบอกกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เอ๊ย กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืม
โอเคนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ ไปพวกเรากลับบ้าน
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา